โอ้โห
โอ้โห โอ้
ลุดเด้ออือขี่มันใหญ่กว่าดิโปอีก เอามาเบิ่งพร้อมกันว่ากินข้าวสวยน้ำกันครับป้า
อืม โอ้เล็กนะพี่น้องทางไปนำทีเด้อนี่ โซเฟอร์นี่โอ้ตั้งตาตั้งใจขับรถยังไง
ทางตั้งไง
อ่า นี่แหละ
โอ้รถผู้ใดอีต้นรถนี่ มีเสียงอีดอีดเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดอีต้นรถนี่ มากันเลย เอ้ยเป็นตึกเบ็ด ไปฮอดเลยเนาะเดี๋ยวเจ้าขอบใจเด้อ
ก็เสียฮอดแล้วก็เสียฮอดแล้ว โอ้ สุดยอดเลยแบบนั้น
สัตว์ขึ้นแล้วเลยเนาะ
พุดสันขึ้นนะเอาแต่ย่างเลาะเอาแต่ย่างมานี่ย่างเลาะไปนี่
ไม่แล้วเลย
แม่นบ่
บอนเขาสิตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์แล้วจะพ้นบ่ เอาเอาอยู่หน้าเคลื่อนไปเลยเราจะย่างมาเบ็ดอย่างนี้
สนาม
สนามข้างหลาย สนามข้างหลายพี่น้องสนามพิลึกนี่ เนาะหอดแล้วพี่น้องคันคูเคลื่อนอัน้นี้คันคูเคลื่อน
แล ว ตั้งนี่ก็ได้แคมป์
พี่น้องฮอดหน้าเคลื่อนแล้วพี่น้อง นี่คือหน้าเคลื่อนน้ำทีเด้อ บ่ธรรมดาเอ้ยน้ำ น้ำยังไหลมาสุดนี่น้ำยังไหลเด้อน้ำทีอ่างน้ำทีนี่ นี่จันอานี่นักท่องเที่ยวใหญ่ จันอานักท่องเที่ยวใหญ่
ฮอดแล้วท่านผู้ชมฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
คือจันเล่เพิ่นจะแปลงทางให้รถเราได้ลงไปเด้อ ทาง สำหรับเราจะไปนอนอยู่ พักแรมพักแคมป์ อยู่ตูบเถียงนาตัวนี้ อนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นว่าโอเค อาจารย์เละแปลงให้รถเราล่มเด้ รถกระบะเอาได้ เอา บรรยากาศใต้ฟ้า ธรรมชาติเห็นเดือนเห็นดาว กลางทุ่งนาท่านผู้ชมตอนนี้ กลางเต็นท์นอนกลางทุ่งนานี่ท่านผู้ชมเบิ่งนำ เนาะบ่เห็นน้ำกองนี่อาจจะบ่เห็นแต่ว่าสิเยิงคมให้เบิ่งนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เออสองเต็นท์เลยกับเซียวเล่เออนี่เซียวเล่เด้อท่านผู้ชมเด้อ กล้องอาจจะบ่เห็นดีปานใดเนาะแต่ว่าตอนสวยก็บ่เห็นดีดอกเพราะว่าดำนำกันทั้งสองนั่นแหละ <laughs> นะท่านผู้ชม เอาตอนนี้ดื่มเบียร์ เออก่อนนอน เบิดจากปองสองปองสามปองสี่ปองห้าปองหกปองเจ็ดปองแล้วสิพากันนอนเอาแห้ง มื้ออื่น ออกล่าป่าข้อแต่เช้า สนามอยู่ข้างหลังนี้ ตอนนี้เรามาตามแคมป์กันละเดี๋ยวนี้มื้ออื่นแล้วแม่นกาเกียบ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เช้าแล้ว ตื่นขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์เนอะ หมอก อันนี้ท้องฟ้าเราโอ้โห อยู่ในเต็นท์เรา เป็นน้ำหยด ติดอยู่ท่านผู้ชม เป็นเม็ดเป็นเม็ด นี่เกิดจากน้ำหมอกเลยท่านผู้ชมบ่มีฝนมื้อนี้ เป็นหมอก เบิ่งบรรยากาศภายนอกแล้วสิเป็นจั่งใด ฮึบ โอ้จ่าเล่ตื่นแล้ว จ่าเล่
ไป
ทักทายท่านผู้ชมได้เด้อ
ฮะ
ทักทายท่านผู้ชมได้
สบายดี ตอนเช้าท่านผู้ชม
เออ โอ้ท่านผู้ชม บรรยากาศกลางทุ่งนาเฮาเป็นจังไดยามเช้า อู้หู หมอกท่านผู้ชมที่นี่คือหลักสาวเด้อ และก็เต็นท์ของเฮา ฮ่าฮ่า ได้บรรยากาศคักสุดบัดนี้ ครบทุกอารมณ์แล้วเรื่องธรรมศาสตร์ท่านผู้ชม ตอนนี้จันเลเพิ่นจะเกี่ยม
อาหารเช้า
อาหารเช้านั่นก็คือมี ท่านผู้ชมฮ่าฮ่า ไปนั่งผิงไฟ
น้ำตกดินพี่ได้
ฮึบ นำก้นจันเลไปตักน้ำ คักสุด บรรยากาศ
เดี๋ยวสิต้องมีสิเนาะ ตอนเช้าๆบรรยากาศสุดยอดเลย
นี่ก็คือรถเฮา รถประจมาจำเลยท่านผู้ชม รถเฮามาจำแล้วก็เถียง ชาวบ้านชาวนาเพิ่น เตาไฟเฮา
ค่าของทุนจาก เอฟ ซี ซื้อมาให้ ฮะ โอ้ยจะขังแน่เลยแม่
เอาท่านผู้ชม ตอนนี้กับจันเลเกี่ยมพร้อมแล้ว อาวุธครบมือ ข้อง เหือ ลงสนามท่านผู้ชมกับบรรยากาศแบบนี้
ตอนเช้า
เอออาจารย์เล่มีอย่างก้าวถึงท่านผู้ชมบ่
ฝากท่านผู้ชมติดตามเด้อว่าผลงานวันนี้สิออกมาดีส่ำใดเนาะสำบรรยากาศน้ำหมอกโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องอ่างน้ำที อ่างน้ำทีต้นปี
โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเลยติดตามผลงานท้ายคลิปเด้อโอเค ชมจันเล่เพิ่นกำลังออกวงสวิงอยู่ฟุดฟุดฟาดฟาดอยู่แถวนี้เป็นได้จันเล่มานบ่
ยังยังหากันเริ่มต้น
หาเริ่มบ่
หากันเริ่มลอง
เออ
ลองเบิ่งเนี่ยว่ามันสิ action ได้ส่ำใด
กำลังวอร์มเนาะให้มันได้ที่ให้ข้อมือข้อแขนท่านให้มันม่อนเนาะโอ้อุปกรณ์มันครบเลย ข้องแดงหมวกแดง กระเป๋าฟ้า ไปก็เด้อจันเล่เด้อ
เอาเอาเอามัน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 
เอามันมาเด้อ ไปท่านผู้ชมเฮาไปตามเส้นทางของเฮาฟากนั้นพุ่นแหละพุ่นท่านผู้ชมมอมมอมมอมพุ่นแหละลองสนามนี้มึงเอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วโอ้ยหลุดโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุดตัวแรกแห้งมานกันหลุดซะเนาะผู้ชมติดตามน้ำกันเขาเห็นปลาบอลอยู่อุ้ยเอาแล้ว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 ชมค้างเยอะขาปลายาปองยังอยู่บ่ยังอยู่ยังอยู่ท่านผู้ชมโอ้งามใส่งามใส่งามโอเคโอเคเลยใส่นี่งามท่านผู้ชมมากันเด้อใส่งามโอเคอึบชมลองเนาะติดแล้วติดติดตัวนี้ติดแน่นอนท่านผู้ชมสายใหญ่ดึงบ่ขึ้นเลยสายใหญ่สมควรโอ้เกาะหญ้าซ้ำโอ้อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อเกาะหญ้าแบบนี้มันมักลุดท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้ใสงามใสงามตึงไว้ตึงไว้โอ้ยตายแล้วเนี่ยนี่โอ้ยสิลุดสิบ่จักนี่เนาะโอ้ยเนาะมือนี้มันเป็นอะไรวะคือว่าต้องได้อีหลากอีเรือใช่ไหมโอ้ ยังอยู่ยังอยู่ ฮึบ โอ้โห โอ้ย โอ้ ท่านผู้ชม ไซโล ไซโลไซโล โอ้ เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่ ตีนคาบเลยตีนคีบเลย ไซโล ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ โอ้ ยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ ใสงาม ไซโล เบิ่งนำกันท่านผู้ชม อือหือขี้มันใหญ่กว่าดิโปอีก มาแล้วมื้อนี้ท่านผู้ชม เสียดายแต่บ่เห็นตอนมันกัด ตอนมันสวบเนาะ โอ้ย เอาลงนี้ไปก่อน คัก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  ลงไปก่อน โอ้ ปลดจังไดเนาะ ยากเติบ ปลดไหมตัด ตัดมันไม้ซะเหยื่อนี้เหยื่อนี้เอาไว้ในนี้เลยซะ เอา โอ้ มาแล้ว ในข้องสามสี่ห้าตัว นี่ตัวไซงาม คักแล้วคักแล้ว โอ้ เมื่อกี้นี่เขาอยู่เบื้องนั้น ตีมาก็ทึกตัวนึงแล้วก็ดึงมาเกาะแหน่เกาะหญ้าฮะ แล้วก็ทำลายสนามเขาไป บัดนี้เอามาโซนนี้ตีมานี้อีกก็มาอีกแหละ เอาเอาสิตีบัดนี้อีกเนี่ยท่านผู้ชมเนาะเอา กองเลย บ่กิน อืมตอนทึกเลยบ่เปิดกล้อง จะแม่นมันสลาดป่านี่ก็ได้ บ่อยากออกกล้อง จานเล่เมื่อกินข้าวกลับไปแคมป์ท่านผู้ชมกลับไปแคมป์กินข้าว
ตอนสวย
ตอนนี้ก็สำหรับจานอานี่ก็หน่วยระดับห้าหกเจ็ดนี่แหละอยู่ในคลองนี่จานเล่ว่าจังไง
บ่ได้จักตัว
ผมเบิ้งเลยเนาะคลองอะเนาะ
หำด่างจันเล่หำด่าง
เออเอาเอาจานเล่พายเมื่อยบ่บ่ได้ป่านะ
ไม่ได้จัดอาจัดจัดแล้ว
โอ้โห
พี่น้อง
เอาผู้บ่ได้ป่าเลย
เอากระถางตัวเดียวขึ้นไป
หิวข้อง อ่ะผู้ใดโมมานและปิ้งปลาสู้กินเสียบ <laughs> จะเลยเสียบปลาแล้ว
จันเละ โอ้แต่ตัวมันตัวเมื่อกี้นี่นะนี่
พึบชวบ
บรรยากาศกลางทุ่งนาสุดยอดเลยจันเละเฮ็ดสุดยอดสองตัวโลพี่น้องสองตัวโลกินแบบเบาๆ
วิธีปิ้งปลาของจานเละท่านผู้ชมเอามาเบิ่งพร้อมกันว่าสิได้กินย้อนบ่แต่ว่าได้กินผลงานเพิ่นมาหลายแล้วมื้อนี้เพิ่นต่อซื่อๆมื้อนี้เพิ่นต่อจานมาเนี่ยมันจันอาให้ไปก่อนงามหลายงามหลายสองโตโลพอแล้วนี่ท่านผู้ชมเบิ่งตามนี้เด้อ
เดี๋ยว
สองโตโลเลย
เบิ่งนี่เบิ่งนี่
กินข้าวสวยน้ำกันเบิ่งเด้อมีอย่างแด่เด้อจานเละอธิบายด้วยมีอย่างแด่หนึ่งมีจานบ้วงฮะ
ผัก ผัก
ผัก
เอ่อปิ้งปลาเผาปลา
ปิ้งปลาผักปลา
อืม
อย่างอีก
เข้า
มีข้าวมีส้มหมูมี
อืม
ผักแตง
อาหารสวยอาหารสวยพี่น้อง
ส้มผักขาดบ่ได้ในส้มผักนี่อันนี้เป็นแจ่ว
นมไม่ส้ม
แจ่วหน่อไม้ส้มกับส้มหมูอันนี้มกเห็ดนี่นะเอาท่านผู้ชมกินข้าวนำกันเอาขอแก้ข้าวเด้อที่ว่าห้าหกตัวอันมานับคืนแหละได้เก้าโตทั้งหมดท่านผู้ชมเฉพาะช่วงเช้าเด้อทำเบิ่งคล้องนำกันมีไซโลตัวหนึ่งเห็นเนาะนับมาแล้วปิ้งไปสองยังเหลือเจ็ดเป็นเก้าได้ท่านผู้ชมผลงานสำหรับเยอรมันจันอาในช่วงเช้าของเอ่อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเอาติดตามต่อไปตอนช่วงบ่ายอีกตอนนี้เข้าสู่ช่วงบ่ายท่านผู้ชมลงเรือมาแล้วอาจารย์เล่เป็นคนพายฮะมุ่งหน้าเข้าสู่สนามเด้อ นี่คันเบ็ดเขา เออ คันซ้ายนี่คันเบ็ดจันเล่ เออ อ่ะมุ่งหน้าเข้าสู่สนามพูดแหละท่านผู้ชม พายเหือนำกัน ช่วงเช้าหัน ไปไผไปมัน ในช่วงบ่าย ร่วมกันไปนำกันเลยบัดนี้ ไอ้จันเล่
เออกำลังตอนแรงท่านผู้ชม ตอนแรงเจอกัน
อ่า เพิ่นว่าสิแก้มือเพิ่นว่าแก้มือ
เจ้า ตัวนี้
ตอนเช้าหันบ่มีผลงานตอนแรงเพิ่นจะแก้มือเนาะท่านผู้ชม
ไปที่แห้ง
อ่ะติดตาม จันเลเพิ่นหยุดเพื่อให้จันอาตีบงนี้เนาะท่านผู้ชม เป็นสนามงามๆลองมึง เอ๊ะเน่ โอ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชม ติดบ่โอ้ยเกาะไหน เกาะยาปอง โอ้ย สองตัวเร็ว ตัวหนึ่งเน่งตัวหนึ่งสวบท่านผู้ชม มีสองตัว เอาเลยเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชม เอาแล้ว
เลยเลย
ลองมึงบัดนี่ ติดแล้วท่านผู้ชม หลุด โอ้
มันเป็นได้หรอปลา มันไม่ใช่อะไรมันอ่ะโดนโดนเลยงานโดนก็ตี บักไงบักไง
โอ้ย ดึงบุขึ้นเลย
เห็นขึ้นนะ
โอ้ย
เงือไปเตี้ยเงือไป
เอาเหือไปจะเละ
มาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
จะเละช่วย
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
ท่านผู้ชมบ่เห็นตอนมันกิน
เราก็หลับ
เปิดกล้องบ่ทัน โอ้ โอ้
เอาขึ้นมาขึ้นมา
สูสีกับโตมือเช้านี่
เออ
แต่มันสีน้อยก่อน
ไว้ตรงไว้ตรงไว้มันมันมันไว้ครับ
ส่งผู้เมียเบิ่งนี่ โอ้โดดอีกตัวหนึ่ง
เอามา
โอ้ยเกาะหญ้าจะหลุดดิเนาะ ใจเย็นใจเย็น
มาจ้าขึ้นมาด้วนด้วนด้วน
อ้าว เอาจุดได้เนาะจัดเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้
ลูดที่เสียว
บ่ลูดอยู่ก็ตัวนี้มันบ่
จับได้จับได้
บ่แม่นของแท้ มีเปอร์เซ็นต์ลูดอยู่
โอ้มันอย่างนี้เสียว
โอ้ท่านผู้ชมเอาเบิ่งนำกันเด้อซัมเบเลโซรู้ทะเล
โอ้
ลุดเด้อ โอ้ ปะปะปะโอเค ฮัลโหล
ลงนี่ลง
สองเลยท่านผู้ชมไซโลมือนี้ เนี่ยมันจะนาเฮ็ดแล้ว เราตัวไหนตัวไหนโดดเด้อ จุดเลยได้
อ๋อ
จะเลยปลดปลาใหญ่เด้อตอนนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ทีมยาวๆนะปลดง่าย
โอ้
โอ้มืดเนาะเบื้องนี่สะท้อนกับแสงสิบ่เห็นป่าเด้อเมื่อกี้นี่โอ้ยจันเลน
ทางไหนเสือไงเข้าไป
ท่านผู้ชมให้จันเลนปลดปลาไปเด้อ
นิ่งๆเนาะ
อืมเอาแล้วท่านผู้ชมเอาอีกแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วบัดนี้โอ้สายงามจะเละ
เอาเลยเอาเลยอันนี้อันนี้อันนี้
สายงามเนาะจะเละเนาะท่านผู้ชมสายงามมาแล้วบ่ได้เปิดกล้องอีกแล้ว
โอ้โหสุดยอด
ติดตามกันสนามนี้ท่านผู้ชมโอ้ยเข้าป่า
เพื่อไปคำขวดด้วยนะนี่เล่นใส่แล้วมันก็ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วไงเดียว
ตัวน้อยตัวนี้นะ
โอ้
ลองมึง
เอาเอาลูกเอา
น้อยแท้
น้อยน้อย
ใส่หวาน
ไปหวานไปหวานนะน้อยแล้ว
ใส่หวานแล้วจานเละ
เอาเอา
เอากินแล้วบ่ได้ท่าย
เออ
ถือมาแล้วจึงได้ท่าย
เอาแล้วโอ้
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลย
จานเละ
โอ้
ตอนนี้ยมันจันอากับจันเล่กำลังพายเรือกลับได้ทำผู้ชม
โอ้ไผ่
บรรยากาศคลายค่ำยามแรงแสงอาทิตย์กำลังจะเบิดจากท้องฟ้าท่านผู้ชมกับสนามแห่งนี้ดินแดนลักซาวเอาเดินทางกลับเข้าสู่แคมป์ที่เราตั้งไว้แล้วก็จะเบิ่งว่าป่าเราได้หลายปานใดเนาะชมตอนนี้ยมานจันอากับจันเล่ก็ได้มาฮอดฟังแล้วเอามาเบิ่งนับแต้มนับผลงานนำกันเด้อ
นับแต้มว่ะ
อาจันเละ
เอาข้องตัวนั้นมาแม่
มานับก็ได้บ่
นับโตปลาใหญ่กันเอาข้องมา
ก็ได้ท่านผู้ชมเด้อโอ้โห
โอ้ยไซโลสองตัวเนาะ
อุเลเลยประมาณสิบกว่าโตได้ท่านผู้ชมเด้อมีไซโลประมาณเออประมาณประมาณสองโตไซโลมาแล้วเราจะเอามาเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งสำนี้ก็พอก่อนเอาจันเล่เนาะ
โอเคเอาขึ้นมา
เอาบัดนี้จันเล่ที่นับจำนวนให้เบิ่งเด้อ อ้าวจะเละนับบึงเนาะ ได้จะโตกับสนามแห่งนี้
บ่อยเอาโคมมาเยี่ยง
บ่ เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
สนามแห่งนี้เด้อกับสนามแห่งนี้นำที หลักสาว
โอ้บ่มั่นใจนะอ่ะ
โอ้ยเนาะ
มันอยู่ไกลน้ำพวก ยามันไปมันง่ายเลยโอ้ ใส่
เอาจะเอามาพี่กับไกลคือเก้าแล้ว
มาพี่เอาขึ้นมาทางนี้ ผสม
โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม นับแต้มแล้วตอนนี้
ว้าสั่น
โอ้ใส่โลกัวท่านผู้ชมตัวนี้
พี่น้องเอ้ย
ยังมาจะอาเฮ็ดแล้วเอาเข้าไปหนึ่ง โอ้ย
นี่หนึ่งตัวพี่น้อง
หนึ่งแล้วจะเละ
สองพี่น้อง
สอง สอง โอเค เอา ใส่หวานโบโซก็ได้ใส่หวาน ใส่หวานโบโซก็ได้
ใส่หวานพี่น้อง
เอาลงเอาลงสาม สี่
ดื้อเลย ท่านผู้ชมเป็นดื้อ ห้า
โอ้ท่านผู้ชม เมื่อยท่าเบิ้งบ่แบบนี้ เอาดีๆไหมเอาดีๆไหม
จับยากอีหลี หก
หก
ใส่หนัว
ใส่นัว
เจ็ด
เจ็ด
แปดท่านผู้ชม
แปด มาในตัวใดก็เอาบ่
เอาก็ได้ต้องจับบ่ได้เก้า
เก้าโอ้ จับแห้งๆแล้วนะ
โอ้ยสิบท่านผู้ชม
ใส่ปูลุยใส่
ลุย
นัวนัว
ที่สิบเอ็ดบาทนี่เปล่า ใส่ที่สิบเอ็ดท่านผู้ชม
สิบเอ็ดโอ้ยมาเลยท่านผู้ชมโอ้ย
มันสิโดดแล้ว
ใส่โลอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม
โถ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 
โอ้โห
เฮ้ย ดิบตาย
สองตัวเนาะใส่โลสิบเอ็ดตัวเนาะ
ข้อนี้ก็บอก
อันเบิร์ดหรอวะ
มัด
ทั้งเบิร์ดสิบเอ็ดเออเขาขึ้น ทั้งทั้งเบิร์ดสิบเอ็ดตัว
ตัวนี้มันจะครับ
เออปิ้งไปสอง เป็นสิบสามตัวเนาะปิ้งกินตอนสวยอันสองเนาะ
แม่น
สิบสามตัว สำหรับสนามที่นำทีมนี้นะสิบสามตัว ช่วงเช้าเก้าตัวเนาะ ช่วงเช้าเก้าตัวช่วงแรง ก็สามตัวนึงเอ๋
ส่งแรงสี่เลย
แรงสี่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ทั้งเบิร์ดสิบเอ็ดว่ะ สิบเอ็ดที่สองเป็นสิบสามเนาะ
สี่ตัวบอก
ช่วงเช้าเก้าช่วงแรงช่วงแรงสี่เนาะ นั่นแหละนั่นแหละ เอาสรุปว่าช่วงเช้า เก้าช่วงแรงสี่แต้ม นะครับจานเลเพิ่น ห่ำด่าง <laughs> เอาอย่ามาจัดอ้าเลยมันจัดไปเด้อท่านผู้ชมกับสนามแห่งนี้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันเด้อบรรยากาศ มื้อเช้านี้ หมอกตุ้มจะบ่เห็นหยังเลยเนาะบริเวณนี้ แต่ว่า สวยมาแรงมาก็ถือว่า ใสออกมาเนาะท่านผู้ชมเอา ลาจากกันไปเด้อท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี
ออกมา